โอเคครับเพื่อนสวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นวันหยุดเนาะไม่มีอะไรจะทำกันครับก็ผมได้แตงโมมาลูกหนึ่งนะฮะ แตงโมนะครับ ผมไปดูคลิปมาว่า เห็นเพื่อนเห็นในคลิปเนี่ยเขาเอานี่ครับหนังยางเนี่ยแล้วก็รัดแตงโมเป็นการปอกแตงโมโดยไม่ต้องใช้มีดเนาะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ผู้ชายก็เดี๋ยวเรารัดคนละ5 เส้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องแพนรัดทีละ3นะครับเดี๋ยวเริ่มรัดกันเลยครับ
10 ไปเลยผู้ชาย
เดี๋ยวเอาทีละ5ครับ เดี๋ยวผมเริ่มก่อนแล้วกันเนาะ ผมเริ่มแล้วก็เดี๋ยวให้น้องแพนต่อนะครับแล้วก็วนไปทางซ้ายเนาะ
ต้องจับอ่ะ
แข็งเลย
เออ
แข็งตรงนี้แหละ
พอ
โทรศัพท์นิดนึงเนาะ โอ้ยตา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 ย โอ้ยเปียกแล้ว
มีมุก
เล่นสงกรานต์กันอีกแล้ว เดี๋ยว หาป้าก่อนเปียกแล้วพี่แพรเอ้ย ตาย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 
แตกแล้วแตกแล้ว เอาเป็นแตกเลย
ใส่ต่อเลย
เริ่มเปียกแล้วอันนี้จะเริ่มต้นนะ ตายแล้ว อะไรวะเอาไปดูเนี่ย เอาตรงกลางเลยนะ เดี๋ยวขอ เพิ่ม เอาเครื่องดื่มลงไปแล้ว ว่าตรงนี้ว่ะโดนมือว่ะ ตายตายเพิ่งเริ่มเกมเองเปียกแล้วอ่ะ แล้วก็เอาเปลือกขาวๆไปทำต้นบัตรทำได้เหรอโอ้ใช่เหรอเอออะไรเหรอเปลือกขาวนะ เอายกไปก่อนนะ ไอ้คลิปนี้น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงปีนึง ใส่แล้วใส่แล้วใส่6 หมื่น 7 หมื่นกว่า มันแข็งเนาะพยายามมาเส้นเล็กกว่าดีละดี เออนิดนึงก่อนไม่ออกมาอ๋อต้องรีบร้อนใช่ไหม แล้วครับ แล้วหลังเดี๋ยวน่าจะลดเหลือสักประมาณเส้นนึงอ่ะ เสียงว่าเลยยืดบอลเลย เยอะเลยให้แตกอะไร ต้องยืดบอลเลยเส้นเล็กกว่าปกตินะปกติหนังยางจะเส้นใหญ่กว่านี้เนาะเส้นเล็กมากครับเนี่ย หนังยางละสองเนาะ ยืดรอยืดรอ เออมันต้องยืดรอได้ เจ็บมากเลย น่าจะยาวอยู่หรอกมั้งเนื้อสองเนื้อไอ้เฮ้ยบีบเฮ้ย ไม่ได้หรอก ไม่รู้แต่มันใส่ขาว ถอดเสื้อก็ได้ไม่ได้ โอ้ยเริ่มแบนแล้วว่ะเริ่มแบนแล้วเริ่มแบนแล้ว แต่ต้องไปตำส้มตำนะครับ 5 เส้นเหรอ ใส่เลยทำเส้นใส่เลย นี่ฝั่งนี้ได้แล้วนี่ มันใครคุยเราสองคนไง มันคงไม่แรงหรอกใช่ไหม แรงไหม แต่จะเป็นผู้โชคดีนะเพื่อนตอนนี้มันเริ่มปูดแล้วนะเริ่มปูดโอ้โหฝั่งนี้เริ่มเหี่ยวแล้วนะเนี่ยเห็นไหมดูเลยอันนี้เริ่มเหี่ยวแล้ว มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เอาไปอีก3 เส้น เอาแล้วแต่ละคนเริ่มห่างแล้วเริ่มขยับห่างแล้ว ยกเลยได้ไหมไม่เล่นแล้วได้ไหม เริ่มเสียวแล้ว เอา ลอกเลย เอา รักไก่ใส่ทีละ4 เส้น5 เส้นตลอดเลยระเบิดไปนะทีเนี้ย เอาละครับ โอ้ย โอ้ยเอ้ยมาดูตรงนี้นี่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 ฝั่งนี้นี่เดินมาฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้มันเป็นใช่เหรอเอ้ยน้ำซึมแล้วครับเพื่อนน้ำซึมแล้วน้ำซึมแล้วนี่นี่นี่ฝั่งนี้เหี่ยวมากเลยนี่ เอา เดินโป้งไป เหี่ยวแล้ว เอา เอา ตรงกลางตรงกลางเหรอเนี่ยโอ้ยฝั่งนี้โอ้ยเยอะเนี่ยนี่ฝั่งกูเหลือแค่คืบเดียวเองเนี่ย นู่นไปหน้านู่นไปเนี่ยเนี่ยดิโอ้ยเริ่มเห็นเริ่มเหี่ยวแล้วนะ ดูดิเริ่มเหี่ยวแล้วโอ้น้องแพนชัดมากเลย ดูต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เอาไป เฮ้ย เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ยยกเลยได้ไหม ห้าเส้นเลย เอาเลยเหรอเอาต่อให้ใช่ไหม เดี๋ยวใส่ไว้ให้ เอา ยกก่อนไหม เริ่มห่างแล้วครับเริ่มห่างแล้วเฮ้ยรู้เป็นเลข8แล้วเนี่ย ไม่รู้รู้ไหม มาดูเฉย ไปยกก่อน มากัน ได้อยู่ได้อยู่ ย้อนใจก่อน มันน่าจะไม่แรงหรอกน่าจะ แป๊บนึง เอาดิเห็นช่วยเดี๋ยวแป๊บนึง เอา ทำไมมันมาใกล้เราจังเลยวะ เอาละมันไปยัง ไปเลย เอา เฮ้ยตัวเองได้ไงวะ สวยแล้ว เอามีดมาตัดว่ายกเลยไหม ไปไหนก็ไปไหนแล้วเนาะเอา
เริ่มมาเดี๋ยวขยับพวกนิดนึงเดี๋ยวมันจะไม่เห็นการถอยห่างกันนะครับ แต่ละคนมันเริ่มถอยห่างแล้ว เอา ไปคนเลยไงใช่ เออ เอกเริ่มโกงแล้ว เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรู้ไปไหน
โอ้
เฮ้ย ไหน เออฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้เหี่ยวมากเลยเนี่ยเอก มาดูเด็กนี่นี่ฝั่งกูเนี่ยโอ้โห
เอา
มีแว่นตาไหมเนี่ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย
ตีไปแมงเลย
เอ้าเฮ้ยน้ำไหลน้ำไหลแล้ว น้ำไหลแล้วน้ำเริ่มออกแล้วน้ำเริ่มออกแล้ว
น่าจะเยอะเลยดูตรงนี้เออเชื่อเลยมันโอเคแตกยาก
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
แค่หมดสัญญานะ
มันจะถึงหมดหนังยางหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่แตกเหรอ
ยังเลยแพ้
โอ้ยแบตมันจะโดนน้ำนั่นน่ะ
ลองไหมล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำจะเข้าไปในน่ะน้ำแข็งน่ะ
แบตอ่ะ
เออ
โอ้ยอุ้ยน้ำซึมเยอะกว่าเดิมอีก โอ้เซ็งมากเลยเพื่อนโป๊ะเลย
เอาเอา
เอ้า โอ้ย
แอนกูรอด
ไปแล้ว ออกเยอะมากแล้ว น่าจะไม่เกินอีก10 รอบ ตรงนั้น เอ้า
อืม ตกเส้น มันจะแตกไวๆเอ๊ะ
เอาตกแล้วเหรอ เอ้า พี่แพรดูโอ้โหจะเป็นจรวดอยู่แล้วเนี่ย ยัง
ยังพี่ใกล้แล้วมันเริ่มซึม
ที่ว่าน้ำแตกไป
ยังน้ำมันซึมแล้วน้ำมันซึม
เดียว
มาแล้ว เฮ้ย
สวยๆก็ได้กินนะ
ใช่ไม่นี่ไม่น่าจะได้กินเลยผมมาดูตรงนั้น
ไม่จะได้กินน่าจะได้เล่น
ดูดิ มันจะเป็นไงเนาะ ดูฝั่งนี้ดิอันนี้มันเหี่ยวเลยเนาะ ย่นเลย เหี่ยวเลยเนาะ ย่นเลย ใครใส่เอกใส่ เอกใส่ โอ้ยเสื้อกูโอ้ยตายแล้ว โอ้
เอาแล้วหัวไปไหนวะ
นี่หัวมันอยู่นี่ข้างทางนี้อ่ะ
โอ้ เอกขึ้นคนใส่สุดท้าย โอ
หัวอยู่ข้างทาง้นี้
เพื่อน โอ้โหดูครับ
นี่หัวนี่
ดูความเสียหายหน่อย
อุตส่าห์คิด อย่างนี้
โอ้ย ดูเสื้อครับ โอ้
โอ้
ตายตายดูดิ เดี๋ยวพาไปดูความเสียหายหน่อย โอ้ย เละหมดเลยครับ
นี่ไม่มีค่า
โอ้แตกเลยนะเนี่ยกระเด็นไปถึงไหนวะเนี่ย นี่เป็นชิ้นเลย
นี่ถังขยะนี่
นู่นนู่นนู่นหัวอยู่นู่น
ไหนไหนไปถึงไหนแล้ว
ไว้นี่ ตกตรงถังขยะนี่
โอ้แรงมากเลยครับ
ไหนนะช้อนมา
เนี่ยข้างถังขยะ
โอ้ <laughs> กระเด็นมาถึงนี่เลยโอ้
นู่น
ดูดิถ้วยชามวางกระจัดกระจายหมดโอ้โหมาถึงมะละกอเลยครับเพื่อน
นู่น
โอ้ย
เอาช้อนมา
หนังย่างอ่ะเจ็บนะ
โอ้กระจายหมดเลยครับ
โอ้เยอะเลยไงเยอะพี่
เออมาเลย
โอ้ย
จะไปรับ ของเล่น
โอ้โห
ภารกิจสำเร็จ
โอเคครับสำหรับ
ครับผมมา
คลิปนี้ฮะเดี๋ยวจบกันแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์โต๊ะกันแล้วกันเนาะเพราะว่าเละมากเดี๋ยวจะได้
ได้ได้ได้
นั่งดิ้งกันต่อครับเดี๋ยว
อ๋อครับครับเข้าไปอะไรเลยเตียมา
ให้พี่เอกเขาตำส้มตำให้กิน ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด
อ่าครับครับ
Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ
เรียบร้อย